เดี๋ยวผมจะพาขับเข้าไปดูนะ ว่าตลาดนั้นมีอะไร ขายกันบ้างเนี่ย ไปดูเลยครับ ผมเดินผ่านมาทาง กลางแจ้งนี่ครับ แล้วมาผ่านตรงสวนนี้ ตรงนี้ก็เป็น ผู้ที่ก่อตั้งนะครับ เมืองโบราณ เดินมาถึงที่รถนะครับเดี๋ยวจะเอา รถขับเข้าไป ไปกันเลยครับ อันนี้เข้ามาก็จะเจอนี่นะครับ เป็นรูปปั้นของ ของใครล่ะ ใน นิทานใน เรื่อง โบราณอะไรแบบทำนองนั้น นี่ครับ นี่ครับขับเข้ามาเราก็จะผ่าน เป็นสถานที่จำลองนะครับแต่ละที่นะ แต่ละที่ อันนี้ก็ขับผ่านไปนี่มุ่งหน้าไปที่ ตลาดนะครับไปไปที่ตลาด อันนี้ให้ดูภาพรวมๆนะครับถ้าเกิดเพื่อน มามาแวะ ข้างหน้าเดินดู ในห้องที่เขาโชว์ อะไรต่างๆตรงนั้นเสร็จครับ นี่ครับตรงนี้เป็นตลาด นี่นะ แต่ทีนี้จะจอดรถตรงไหนยังไง เดี๋ยวลองขับไปดูตรงนี้จอดไม่ได้น่าจะไปต้องไปเดินข้างในมา นี่เป็นตลาด น่าจะจอดรถแถวนี้ได้ครับตรงร้านค้านี่เนี่ยข้างหน้า นี่ครับทางซ้ายทางขวาตรงนี้เป็นโซนร้านค้าแล้วก็จะมี ประตูอินทราชัยนะครับเข้าไปดูก็จะมีจำลองต่างๆให้ดูอันนี้ครับเราน่าจะเลี้ยว ตรงนี้ได้ เดี๋ยวค่อยๆแวะ ครับ ผ่านตลาดตรงนี้ไปแล้วไปวน นี่ครับอาหาร ก็อยู่ซ้ายมือนี้ อันนี้เป็น จุดที่ขายอาหารซ้ายมือ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปตลาดกัน จะเลี้ยวข้างหน้า นี่นะครับเราไม่เข้าไปนะเข้าไปอันนี้คือเขาจะเก็บ เขาจะขอตรวจบัตรนะต้องจ่าย นี่เราไม่เข้าไปอันนี้เรามาทางนี้ เดี๋ยวจะลองลองจอดรถแล้วเดินเข้าไป ถอย ตั้งให้ดีก่อน เราน่าจะตลาดโบราณ ตามป้ายนี้ มีภาษาจีนให้ด้วยนะครับ ทางเข้าตลาดโบราณย่านชุมชน ชาวสยาม แล้วก็เดินข้ามสะพานนี้เข้าไปข้างใน ดู วิวใช้ได้เลยนะ เดินมาตรงนี้นะครับก็จะมี เป็นโรงเป็นโรงละครนะ ลมแรงใช้ได้เลย อันนี้คือภายใน ของ โรงยาขุนรัตน์ โรงยาขุนรัตน์ ดูวิวเพลินๆกันต่อครับ ร้านยาหมอเปี่ยม เดินมาถึงโค้งแรกก็จะมี ร้านน้ำตาลสดแล้วก็ร้านขาย ของฝากนะ เอาน้ำกระเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวนี้ชิมน้ำกระเจี๊ยบเพราะว่า ไม่ค่อยได้ ทานสักเท่าไหร่